สวัสดีค่ะทุกคนค่ะวันนี้นะคะก็มาเจอกับเมย์ใน channel mayRai ของเมย์นะคะ วันนี้เนี่ยเมย์ก็จะพาทุกคนมาแต่งหน้านะคะ แต่ว่าจะเป็นการแต่งหน้าที่ใช้เครื่องสำอางแค่ 5 ชิ้นเท่านั้นเองนะคะ เพราะว่าเมย์เชื่อว่าสาวๆหลายๆคนเนี่ยเวลาจะเดินทาง หรือว่าในเวลาเร่งรีบเนี่ยก็จะเลือกใช้เครื่องสำอางที่น้อยชิ้นนะคะทำให้การแต่งหน้ารวดเร็วมากขึ้น แล้วก็ไม่ต้องคิดเยอะด้วยนะคะ ก็คือเป็นอะไรที่ค่อนข้างที่จะแต่งง่ายนะคะ แล้วก็ใช้ได้ในชีวิตประจำวันมากๆเลยนะคะ คลิปนี้เดี๋ยวไปชมกันดีกว่าค่ะ ว่าจะแต่งยังไง ไปชมกันเลยค่ะ ค่ะเราก็มาเริ่มกันเลยนะคะสำหรับตอนนี้เนี่ยเมย์ก็เตรียมผิวมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็คือช่วงนี้เนี่ยเมย์ก็จะมีสิวก็จะมีการทายาสิว แล้วก็ทาครีมบำรุงนะคะต่างๆที่ใช้อยู่เป็นประจำแล้วก็จะลงครีมกันแดดนะคะ เป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับผิวตอนนี้เนี่ยก็ค่อนข้างที่จะมีปัญหานะคะ คือ มีทั้งรอยแดงแล้วก็สีผิวไม่สม่ำเสมอด้วยค่ะขั้นแรกนะคะเมย์ก็จะมาพรางรอยคล้ำใต้ตาก่อนนะคะ เพราะว่าเราไม่ได้ใช้คอนซีลเลอร์เลยวันนี้ก็จะเลือกใช้เป็น ลิปสติกโทนสีส้มนะคะ เป็นของแบรนด์นาลีนะคะ สีนี้เนี่ยเมย์ชอบมากๆแล้วก็ใช้บ่อยนะคะ ก็คือจะเป็นเบอร์ 905 นะเมย์ก็ใช้เป็นประจำแล้วก็ชอบมากๆเลยตัวนี้ ค่ะก็ผ่านไปแล้วนะคะสำหรับการพรางรอยคล้ำใต้ตานะคะ ก็จะแตะแค่บางๆนะคะ ให้รอยคล้ำเนี่ยดูสม่ำเสมอมากขึ้น ค่ะสำหรับขั้นตอนต่อมานะคะ เมย์ก็จะลงผิวกันเลยนะคะ วันนี้เนี่ยเลือกใช้เป็นแป้งผสมรองพื้นเลย เพราะว่าไม่อยากที่จะ ลงหลายๆขั้นตอนทั้งรองพื้นทั้งแป้งนะคะ ก็เลยเลือกใช้เป็นขั้นตอนเดียวเลย ก็คือเป็นแป้งจาก Cover Mark ตัวนี้นะคะสำหรับวันนี้เนี่ยเมย์ก็จะเลือกใช้เป็น Cover Mark Moisture Veil LX นะคะ ตัวนี้จะใช้สี MN30 นะคะ คือเป็นสีที่ออกโทนเหลืองๆนะคะ เหมาะกับผิวของเมย์มากๆเลย ให้การปกปิดที่สูงนะคะ เดี๋ยวไปดูกันดีกว่าค่ะว่าจะเป็นยังไงนะคะ ค่ะสำหรับสีเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะพอดีกับผิวเมย์มากๆเลยนะคะ เพราะว่าก่อนที่เมย์จะซื้อมาใช้เนี่ยเมย์ก็มีการไป test ที่เคาน์เตอร์มาเรียบร้อยลอง แล้วก็เดินเล่นผ่านไป1วันแล้วค่อยไปซื้ออีกรอบนะคะ ก็จะได้ตัวนี้มา ค่ะก็จะเห็นนะคะว่าแป้งเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะพอดีผิวเมย์มากๆเลยสำหรับแป้งตัวนี้เนี่ยก่อนที่เมย์จะใช้เมย์ก็ไปลองมาแล้ว1วันนะคะ ก็ไม่หมองไม่ drop เลยแล้วก็ไม่เทาด้วยนะคะ ใช้ไปเนี่ยหน้าก็จะผ่องขึ้นด้วยนะคะสำหรับแป้งเนี่ยก็จะฟิตไปกับผิวเมย์ก็คือตาม รูขุมขนต่างๆเนี่ยค่อนข้างที่จะเรียบเนียนแล้วก็แนบกับหน้านะคะ คือระหว่างวันเนี่ยเขาไม่มีอาการ crack หรือว่าลอยขึ้นมาแยกชั้นกับพวกสกินแคร์เลยนะคะ ระหว่างวันคือเมย์แบบชอบมากๆ สมราคามากจริงๆนะคะ ตัวนี้ถือว่าคุ้ม คือใครที่รีบๆเนี่ยสามารถทาแล้วก็ออกจากบ้านไปได้เลยนะคะ ไม่ต้องลงรองพื้นอะไรให้มันยุ่งยากนะคะ ตัวนี้ มันดีจริงๆนะแก ตอนต่อมาเนี่ยก็จะมาแต่งตากันเลยนะคะสำหรับการแต่งตาของเมย์ก็จะ เลือกใช้เป็น Liquid Lipstick อีกเหมือนเดิมนะคะ ก็จะเป็นตัวนารีตัวเดิมเลย ต่อมานะคะก็จะใช้เป็นตัวนี้เลยนะคะ เป็น Brow Kit ของมิลานินะคะ ตัวนี้เนี่ยก็จะมี 2 เฉดสีนะคะ เป็นสีน้ำตาลอ่อน แล้วก็สีน้ำตาลกลางมานะคะ เมย์จะเลือกใช้เป็น สีน้ำตาลอันล่างสุดนะคะ ในการทาช่วงหางตานะคะ สำหรับการเขียนคิ้วนะคะ เมย์ก็จะเลือกใช้ palette เดิมเลยนะคะ จากมิลานิตัวนี้นะ ค่ะ เมย์ก็จะเลือกใช้เป็นลิปสติกนะคะ จาก 4U2 นะคะ ในการที่จะมาทาแก้มในวันนี้เป็นเบอร์ 19 นะคะ แล้วก็จะมาทาสีส้มนะคะ ตัวนี้นะคะ ตามลงไปที่ด้านหลังสีแดงนะคะ ขั้นตอนของการ shading แล้วก็ไฮไลท์นะคะสำหรับ shading เนี่ยเมย์ก็จะเลือกใช้ palette เดิมอีกเหมือนกันนะคะ ตัวนี้เลย เลือกเป็นสีน้ำตาลอ่อนนะคะ แล้วก็จะมาไฮไลท์ด้วยนะคะ ด้วยสีแรกตัวนี้เลยนะคะ เป็นเนื้อประกายมุกๆนะคะ ก็มาถึงขั้นตอนสุดท้ายนะคะ ก็คือการทาลิปสติกนั่นเองนะคะ เมย์ก็จะเลือกใช้เป็นลิปสติกทั้ง2สีผสมกันเลยนะคะ ตัวนี้เลย เราก็จะเริ่มด้วยการทาสีส้มอมน้ำตาลลงไปก่อนเลยนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับลุคนี้ก็จะได้เป็นลุคที่ออกมา complete look เป็นแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเมย์ขอตัวไปทำผมแล้วค่ะ เมย์ก็จะมาสรุปนะคะ เครื่องสำอางที่ใช้ทั้งหมดให้เพื่อนได้ดูกันเลยว่าใช้ทั้งหมดกี่ชิ้นนะคะสำหรับที่เมย์ใช้ไปทั้งหมดเนี่ยก็มีแค่ 5 ชิ้นเท่านั้นเองนะคะ ก็จะเห็นได้ว่าสามารถ create เป็นลุคนี้ได้เลยนะคะ เดี๋ยวมาทวนกันดีกว่าค่ะว่าใช้อะไรไปบ้างนะคะ ของที่ชิ้นใหญ่ที่สุดเลยละกันนะคะ ก็คือ Cover Mark ตัวนี้นะคะ จะเป็นแป้งผสมรองพื้นนะคะ ก็จะช่วยลดเวลาในการแต่งหน้าไปได้มากๆเลยนะคะ ไม่ต้องลงรองพื้นรีบๆเนี่ย คือสามารถออกจากบ้านไปได้เลย นี่ทาตัวนี้ตัวเดียวนะคะ ค่ะสำหรับ palette ต่อมานะคะ ก็จะเป็น palette อเนกประสงค์นะคะ จากมิลานินะคะ ทั้งเขียนคิ้ว ไล่ดั้งแต่งตานะคะ แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยเป็นไฮไลท์ได้ด้วยนะคะ สีสว่างสุดตัวนี้สวยมากๆเลย ที่เห็นหยิบใช้บ่อยนะคะ ก็จะมีตัวนี้อีกตัวหนึ่งนะคะ เป็นลิปสติก matte นะคะ จาก แบรนด์นารีนะคะ เป็นแบรนด์ไทย เมย์ก็ซื้อมาแล้วก็ใช้บ่อยมากๆ เพราะว่าชอบสีเขานะคะ ก็อีกตัวหนึ่งก็จะเป็นลิปสติกจาก 4U2 นะคะ เป็นลิปอโฮลิกรุ่นนี้เนี่ยรู้สึกว่าจะ 100 บาทนะคะ เป็นเบอร์ 19 สีสวยนะคะ เป็นแดงอมน้ำตาล ชิ้นสุดท้ายนะคะ คือเป็นอะไรที่ดีมากๆ นั่นก็คือมาสคาร่าจาก CA นะคะ ตัวนี้เนี่ยเขาจะช่วยในการยกขนตาแล้วก็ต่อขนตาเพิ่มความหนาได้ด้วยนะคะ ในบางคนที่ผมสีดำเนี่ยก็สามารถเอามาปัดที่ขนคิ้วได้ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้เมย์ก็ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนนะคะ ใครที่ดูแล้วก็ชอบหรือว่าอยากจะให้เมย์ทำคลิปอย่างอื่นออกมาเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์แล้วก็ Subscribe Channel ด้วยนะคะสำหรับวันนี้เมย์ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ นิ่งๆนิ่งติ๊ก